ดูดูดูอาการอาการแมวหิว ไม่ใช่เสือหิวนะ แมวหิว มานี่มานี่ หิวยัง หิวยัง เหมียวก่อน เหมียวก่อน พูดเป็นไหม พูดเป็นไหมเหมียวเนี่ย ฮะ โอ้ย เลี้ยงแมวปากเกิดเงือดไหล อาหารก็มี อาหารเม็ดก็มี ทำไมไม่กินล่ะคุณหึทำไมไม่กินล่ะลูก <laughs> โอ้ย เงือดไหลลูกชายค่อย อาหารเย็น มื้อเย็นให้กินเนื้อสด โอสตีนจะกินเนื้อไก่ ชิ้นหนึ่งเล็กๆ อืม แล้วก็จะมีขนม มีขนมให้ด้วย ขนมนี่ให้ทั้งวัน ออกไปข้างนอกสิบครั้งก็ให้สิบรอบ <laughs> อร่อยไหม หืม เอาไว้ให้ล้างจานนะล้างถ้วยด้วยเด้อ ไม่ต้องสะอาดมาก กินแบบ <laughs> กินแบบชนิดที่แบบบ่ได้ล้างถ้วยล้างจานเลย อ่า แมวบ้านอื่นไม่รู้นะ แต่ของโอสตีนก็คือจะให้เนื้อสด เนื้อสดก็จะเป็นไก่ เนื้อไก่ เนื้ออกไก่ชิ้นเล็กๆหนึ่งชิ้นในมื้อเย็น แล้วก็อาหารเม็ดก็ปกติเหมือนเดิม มีให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมีขนมขบเคี้ยว เป็นกำลังใจให้สุดหล่อเวลาเขา ออกไปข้างนอก แล้วก็เข้ามา ปุ๊ดวัดปุ๊ดวัดโวยวาย <laughs> เมียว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 วิ่งไปวิ่งมา อ๋อ อยากได้ขนม ขนมให้สองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่ นี่ก็คือมื้อเย็นของออสติน สุดหล่อประจำบ้าน เหลือไว้ให้ล้างด้วยเด้อ ไม่ต้องกินคักหลาย กินเสร็จล้างให้เรียบร้อย <laughs> เกลี้ยง เกลี้ยงสะอาดยิ่งกว่าแม่ล้างเองซะอีก